นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับฟัง ธรรมะอยู่เป็นประจำณ ช่องส่องธรรมทับใต้ วันนี้ก็จะนำเนื้อความในพระสูตร ที่พระพุทธเจ้าตรัส เอาไว้ใน อมนาปสูตร พระสูตรว่าด้วยมาตุคามผู้ประกอบด้วยองค์ห้า เป็นที่ถูกใจและก็ไม่ถูกใจของบุรุษที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ มาตุคามแปลว่าอะไร มาตุคามชีน้อย มาตุคามคือใคร ฮะ ไม่รู้จักเหรอ มาตุคามก็คือผู้หญิงไง หนูเป็นมาตุคามหรือเปล่า ก็เป็นมาตุคามเลยเป็นผู้หญิง น้ำหวานเป็นมาตุคามไหม เป็นผู้หญิงเหมือนกันน้ำหวานนะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เราลองมาฟังดูกันแล้วกันว่า ผู้หญิงแบบไหนถูกใจของบุรุษ ผู้หญิงแบบไหน ไม่ถูกใจของบุรุษ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยมีเยอะแยะมากมายในหมวดของพระสูตรนะเพราะว่า พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงแสดงก็มีทั้งประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้าแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่ง ในเมื่อ พระองค์ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วจุดประสงค์ ของการแสดงธรรมก็เพื่อเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือสูงสุด ช่วยเหลือสัตว์ขนสัตว์ให้ออกจากทุกข์ อันนี้คือจุดมุ่งหมาย ของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยยี่ด้วยแสนกัป ก็มี ใจน้อมไปในลักษณะแบบนี้ แต่ว่า สัตว์บางจำพวก ยังมีอินทรีย์ไม่แก่กล้าหรือว่าบารมียังไม่สมบูรณ์ พระองค์ก็อาศัย ประโยชน์สองอย่างข้างต้น ก็คือประโยชน์ในโลกนี้ แล้วก็ประโยชน์ในโลกหน้า แสดงเพื่อที่จะ กล่อมเกลาอัธยาศัยของสัตว์เหล่านั้น ให้คู่ควร แก่ ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน เพราะว่า สัตว์บางจำพวกนี้ไม่สามารถที่จะ ทำตนให้ บรรลุพระนิพพาน ในชาตินั้นได้ พระองค์ก็เลยแสดงสองประโยชน์ข้างต้น ส่วนประโยชน์อย่างยิ่ง คือพระนิพพานนั้นนะ พระองค์ก็แสดงนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติ ตนทำตัวให้พ้นไปจากทุกข์ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะถือว่าเป็นการ กล่อมเกลาอัธยาศัยให้คู่ควรแก่ พระนิพพานในภพชาติต่อๆไป ปฏิบัติธรรมไม่บรรลุธรรมในชาติปัจจุบันวันนี้ การประพฤติปฏิบัติธรรมเหล่านั้นก็ไม่ได้สูญหายไปไหนหรอกถึงแม้ว่ากุศล จะมีความเกิดดับ มีสภาพที่เปลี่ยนแปลงนั่นแหละ แต่เมื่อ เราตั้งเป้าหมายของกุศลเป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์ ในฐานะใดฐานะหนึ่งเพราะว่าบางคนมีอัธยาศัยใหญ่ก็ปรารถนา ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่ารองลงมาก็เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาอสีติมหาสาวก หรือไม่ก็สาวกธรรมดาโดยปกติทั่วไป บางคนเป็นอย่างนี้ แต่กุศลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทานกุศลศีลกุศล หรือว่าในส่วนของภาวนากุศลกุศลเหล่านั้นจะชื่อว่าเล็กน้อยไม่มี แต่ว่ามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คือพระนิพพานเป็นที่ตั้งนะกุศลไม่ชื่อว่าเล็กน้อย เพราะเป็นของยิ่งใหญ่ ในพระสูตรสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญจหิภิกขเวอังเกหิสมนาคโตมาตุคามโม เอกันตะมนาโปโหติปุริสัสสะ กาตเมหิปัญจ รูปวาจะโหติ โภควาจะโหติศีลวาจะโหติทักโขจะโหติ อนะระโส ปะชันจันจะลปติ อิเมหิโขภิกขเวปัญจหิอังเกหิสมนาคโตมาตุคามโม เอกันตะมนาโปโหติปุริสัสสาติปัทมัง อันนี้เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้า แปลเป็นใจความว่าภิกษุทั้งหลาย มาตุคามผู้ประกอบด้วยองค์ห้าย่อม ไม่เป็นที่ชอบใจของบุรุษ โดยส่วนเดียวเอกันตะมนาโป มนะก็คือใจไม่เป็นที่ชอบใจของบุรุษ โดยส่วนเดียว ผู้หญิงยังไง ผู้ชายไม่ชอบ นะ โยมทั้งหลายลองถ่ายซิว่า ผู้ชายเขาไม่ชอบผู้หญิงแบบไหน ชีน้อย ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงแบบไหน ไม่รู้อีกโอ้โห ก็เป็นมาตุคามเอาฟังไปก่อนยังเด็กอยู่ กาตเมหิปัญจะ5ประการเป็นไฉน รูปา อารูปวาจะโหติ ผู้หญิง รูปไม่สวย อันดับหนึ่งนะ อันดับแรกคือไม่สวย อรรถกถาก็ขยายความว่า เป็นผู้มีรูปร่างไม่สมประกอบ นะปากก็ไปทางตาก็ไปทางนะ มือก็ไม่ตั้งอยู่ในฐานะที่จะเป็นมือ นะพิการบ้างรูปร่างน่าเกลียด นี่คือ ผู้ชายก็จะไม่มอง ถึงมองก็มองแบบผ่านๆนะ อันนี้คือข้อหนึ่งนะ รูปไม่สวย อันดับแรกเลยเพราะว่า พระองค์ตรัสไว้ในพระสูตรอีกสูตรหนึ่ง กับภิกษุทั้งหลายว่ารูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันมีอยู่เนี่ย ที่จะสามารถยึดใจของบุรุษได้เท่ากับรูปของ มาตุคามคือผู้หญิงเนี่ยไม่มี นะเพราะเป็นในส่วนของ วิสภาคะกันนะตรงกันข้าม อันนี้คือข้อหนึ่งเลยรูปไม่สวย ข้อที่สอง อ๋อมันต้องน่าจะรูปวาโหติเด้ข้อที่สองน่าจะโภควาโหติ ไม่มีโภคทรัพย์ ไม่มีโภคทรัพย์ อันนี้ก็เป็นอันดับสองรองจากรูปนะ ผู้ชายก็จะมองแบบผ่านๆหรืออาจจะมองด้วยหางตาก็เป็นได้ นะ ไม่มีโภคทรัพย์ ข้อที่สาม นะจะศีลวาโหติ เป็นผู้ไม่มีศีล เวลาก็แปลว่าไม่มีมารยาทจริงๆคำว่ามารยาทกับศีลเนี่ย มันคนละอย่างกันนะแต่ในพระบาลี ต้องแปลว่าเป็นผู้ไม่มีศีลเป็นคนทุศีลศีลวิบัติ ว่าจะเป็นศีลห้าก็ไม่เหลือสักข้อ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกหลอกลวง ชอบดื่มน้ำเมา เมา สุราเมลัยเนี่ยโอ้ อันนี้ก็ไม่เป็นที่ชอบใจของ บุรุษ ข้อที่สอง อารโสจะโหติ เกียจค้าน มาตุคามขี้เกียจนะ ไม่ทำการงานทั้งหลายมีการตัดฟืนสมัยก่อนในการหุงต้มเกี่ยวกับเรื่องของการบ้านการเรือนเป็นคนขี้เกียจ นะชอบนั่งหลับยืนหลับท่านว่าอย่างนั้นนะ ยินดีในความหลับ อันนี้ก็ไม่เป็นที่ชอบใจของบุรุษ บางคนบางครอบครัวก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็เพราะ เรื่องอย่างนี้ก็เหมือนกันบางทีพ่อบ้านไปทำงานใช่ไหม แม่บ้าน อยู่บ้านทำอะไรล่ะ จับกลุ่มเนี่ย จับกลุ่มเล่นป๊อกเด้ง รู้จักป๊อกเด้งไหม เล่นไพ่ไง เล่นป๊อกเด้ง สามีกลับมานะเปิดดูหม้อข้าวโอ้โห มีแต่ความว่างเปล่า เพราะภรรยากำลัง ป๊อกเด้งอยู่ เป็นยังไงทีเนี้ยเป็นเรื่องสิครับ เป็นเรื่องหน้ามืดแล้วทีเนี้ย หม้อข้าวก็ ปิ้วไปเลยนะเตะหม้อข้าวนะ เตะหม้อข้าวไปด้วย แล้วก็ตามไปเตะเมียอีกต่างหาก เตะทั้งหม้อเตะทั้งเมียเลยงานเนี่ย เป็นอย่างนี้นะก็ไม่เป็นที่ชอบใจของบุรุษ ข้อที่3ข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รูปไม่งามไม่มีโภคทรัพย์เป็นผู้ทุศีล เกียจค้าน ข้อที่4นะ ปะชันจัสสะ นะลปติ ไม่ได้บุตรเพื่อเขา นี่ อาจจะเป็นในคาถาพูดว่าเป็นหญิง หมันนะไม่มีบุตร ไว้สำหรับสืบวงตระกูลให้เขาโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็น ลูกชายคนเดียวเนี่ยโอ้ ไม่ว่าจะเป็นปู่เป็นย่าเนี่ยก็ต้องการหลาน เอาไว้ สืบมรดกหรือว่าสืบสกุลของเขา เป็นอย่างนี้หากว่าเป็นหมันเนี่ยก็ ลำบาก ดูก่อนภิกษุหลายมาตุคามผู้ประกอบด้วยองค์5เหล่านี้แลย่อมไม่เป็นที่ชอบใจของบุรุษโดยส่วนเดียว แต่ถ้าว่าพอๆกันก็พออยู่กันได้นะเพราะว่าพระพุทธเจ้าจะตัดอีกว่าผู้ชายที่ไม่เป็นที่ ชอบใจของมาตุคามก็มี เราจะว่าโอ๊ยพูดแต่เรื่องผู้หญิงนะผู้ชายพูดบ้างเหรอ เพราะเคยไปเทศที่บ้านอยู่พูดถึงภรรยา7จำพวก นะ เขาก็เลยถามว่าแล้วไม่มีสามี7จำพวกบ้างเหรอว่างั้นนะก็ดูในตัวกันข้ามเอา ผู้หญิงก็ท้วงมาอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะพูดคู่กันนั่นแหละ ดูก่อนภิกษุหลายมาตุคามผู้ประกอบด้วยองค์5ย่อมเป็นที่ชอบใจของบุรุษโดยส่วนเดียวพระพุทธเจ้าก็ตัดตรงกันข้ามนะหนึ่ง เป็นผู้มีรูปสวยอันดับแรกนะมาอันดับหนึ่งเลย สวยก่อนนะ เพราะว่าผู้ชายเวลามองผู้หญิงเนี่ยเขาจะมองความสวยเป็นอันดับหนึ่ง อันดับแรก ถ้าไม่สวยเนี่ยเขาก็ จะมองแบบผ่านๆเลยไป สองมีโภคทรัพย์ อาจจะไม่สวยก็ได้แต่ว่ารวย ผู้ชายบางคนก็ชอบแบบนั้นไง คิดว่า เราจะขอเป็นหนู ตกถังข้าวสารไง อย่างนี้นะที่ไหนได้บางทีไปตกถังแกลบเนี่ยโอ้สวยเลยนะ <laughs> ไอ้ที่รวยเนี่ยเป็นหนี้เข้ามาทั้งหมดเลยเห็นเขาขับรถเบนซ์อย่างนู้นอย่างนี้ที่ไหนได้หนี้เข้ามาทั้งหมดเลยสุดท้ายเป็นยังไง พอไปตกถังแกลบแล้วก็ ต้องทำงานช่วยเขาใช้หนี้ในงานเนี่ย พอตกไปแล้วใช่ไหมมันขึ้นไม่ได้บางทีอ่ะ คิดว่าจะตกถังข้าวสารที่ไหนได้ไปตกถังแกลบเขาให้ ข้อที่3มีศีลนะมีมารยาทมีศีล 4ไม่ขยันเกียจค้าน 5ได้บุตรเพื่อเขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมาตุคามผู้ประกอบด้วยองค์5เหล่านี้แลย่อมเป็นที่ชอบใจของบุรุษโดยส่วนเดียว อันนี้สำหรับ ผู้หญิง ที่ บุรุษทั้งหลายเขา ปรารถนา อันนี้สูตรที่1อมนาปสูตรสูตรที่2พระพุทธเจ้าก็ตัด ไว้ในมนาปสูตร เหมือนกัน สูตรแรกอมนาปสูตรขึ้นก่อนนะ เป็นการพูดกลับกันนัยยะเดียวกันเลย ว่า ภิกษุทั้งหลายบุรุษผู้ประกอบด้วยองค์5ย่อมไม่เป็นที่ชอบใจของมาตุคามโดยส่วนเดียวเหมือนกัน ผู้ชายที่ ผู้หญิงไม่ปรารถนา มีอะไรบ้างมีองค์5เหมือนกันเด๊ะเลยนะ1รูปไม่หล่อ อันดับแรก รูปไม่หล่อนะ นั่นเสรี ถ้ารูปหล่อก็ระวังกันแล้วกัน <laughs> ถ้ารูปไม่หล่อนี่ก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่ามีหน้าตาเป็นอาวุธเขาว่าอย่างนั้นนะ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ รูปไม่หล่อ เคยมีคนเขาแนะนำผมนะว่า อาจารย์ ทำบุญแล้วปรารถนาเลย ปรารถนายังไงโยม ก็เกิดท่านน่าจะปรารถนาหล่อไงเอ้า มันเกี่ยวอะไรล่ะ โอ้เกิดทั้งทีก็หน้าตาดีบ้างไม่ได้เหรอจะให้แบบโอ้โหตาเหล่ไม่สามัคคีกันเนี่ย ไปสั่งก๋วยเตี๋ยว ที่หนึ่งได้2 ชามมันมีนะเรื่องเล่าเนี่ยตาเหล่ไงไปยืนมันมีร้านก๋วยเตี๋ยว2 ร้านใช่ไหมเนี่ย ใกล้ๆกันแล้วก็ไปยืนมุมนี้ ทีนี้ไอ้ตาฝั่งนี้มันมองแม่ค้าฝั่งโน้นนะแต่เวลายืนเนี่ยยืนด้านนี้สั่งด้านนี้สั่งร้านนี้แหละไม่ได้สั่งร้านโน้นหรอกก็เลยบอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามว่างั้น ก๋วยเตี๋ยวชาม ไอ้2 ร้านนี่ก็ทำพร้อมกันเลยนะ เพราะว่ายืนฝั่งนี้ก็จริงแต่ว่าตามองไปโน้นเขาก็เข้าใจว่าสั่งร้านโน้น คนนี้ก็ยืนหน้าร้านเขาเขาก็เข้าใจว่าสั่งร้านเขา เข้าไปนั่งปุ๊บ ร้านนี้ก็ยกมาให้ชามหนึ่ง ร้านโน้นก็ยกมาให้ชามหนึ่งเห็นไหมดีไหมแบบเนี้ย ก็สั่งทีเดียวได้สองไง สั่งเดียวได้สองเพราะว่าอะไร เพราะตามไม่สามัคคีกันไงคนก็เลยงงอ่ะนะ ผมก็เคยงงมาแล้วนะ เวลาแกคุยกับเราอ่ะ หน้าตรงเราแต่ว่าตามองไปทางโน้นไอ้เราก็นึกว่าแกคุยกับคนโน้นเราก็ไม่คุยด้วยไง เฉย ก็ถามอีกอ้าวคุยกับเราเหรออ้าวคุยกับเรานี่เองนึกว่าคุยกับใคร <laughs> เพราะว่าปกติเวลาคุยกันมันจะมองต้องมองหน้ามองตากันใช่ไหมล่ะอันนี้ยืนคุยหน้าเราแต่ว่าตามองไปหาคนโน้นก็เราก็นึกว่าคุยกับคนโน้นไงเราก็เฉยดิ มีแบบนี้ก็มีเนี่ยเป็นอย่างเนี้ย ฉะนั้น รูปไม่หล่อเนี่ยก็ ผู้หญิงก็ไม่มองเหมือนกันนะหรือมองอาจจะแบบผ่านๆอย่างเงี้ย ข้อที่สองไม่มีโภคสมบัติเป็นคนยากจนนะ ข้อที่สองผู้หญิงเขาก็ชอบคนมีโภคสมบัติเหมือนกัน ถ้าไม่มีอะไรเลยบางทีเขาไม่เอาเหมือนกันนะ เพราะคิดว่า จะพาเขาไปกัดก้อนเกลือกินเนี่ยลำบากนะบางทีเนี่ยใครจะไปอยู่ด้วยใช่ไหม พี่ไม่ใช่น้องไปอยู่กับพี่ไหม เดี๋ยวพี่จะพาไปกัดก้อนเกลือกินอย่างนี้โอ้โหผู้หญิงเนี่ยไม่ไปด้วยหรอกแบบเนี้ยลำบากแน่ ถ้าไปอย่างนี้ต้องมีโภคสมบัติด้วย สาม ไม่มีศีลนะ ผู้ชายไม่มีศีลผู้หญิงก็ไม่ปรารถนาเหมือนกัน เป็นคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกหลอกลวงแล้วก็ ดื่มสุรายาเมาเป็นต้นเหล่านี้ เขาก็ไม่ปรารถนา แต่ขืนเอามานะโอ้ลำบากแน่โดยเฉพาะ ถ้าว่า ผู้ชายคนนั้นเป็นนักมวยด้วยนะ แล้วก็ชอบกินเหล้าด้วยเดี๋ยวมีเรื่องแน่นอน ทำยังไงล่ะเดี๋ยวก็เอาเมียเป็นกระสอบทรายงานนี้ ใช่ไหม ผัวตาเขียวหมด มีเหมือนกัน ไปไล่ไปนาด้วยกันเนี่ยทะเลาะกันนะ ต่อยภรรยาตาเขียว สามีมาถามหาไปไหนเนี่ยวะท่านทำไมล่ะจะสวมแว่นตามันอีกสักข้างหนึ่งว่างั้นไอ้ข้างเขียวมาแล้วเนี่ยแต่มันไม่สูสีกันไง เอาอีกสักข้างหนึ่งจะได้สูสีกันทะเลาะกันเป็นอย่างนี้พอเราเข้าปากแล้วก็ทะเลาะกัน อันนี้ก็ลำบากเหมือนกัน ข้อที่ สี่ไม่เกียจค้านผู้ชายต้องขยันด้วยนะผู้ชายเกียจค้านก็โอ้โห ลำบากเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันใช่ไหมเกียจค้าน ข้อสุดท้ายก็เหมือนกันนะไม่ได้บุตรเพื่อเขาเพราะผู้หญิงบางคนก็ต้องการ ลูก เอาไว้ทำไมต้องการไว้ทำไมเอาไว้เลี้ยงดูในยามแก่เฒ่า เคยถามยายคนหนึ่งเหมือนกัน บอกว่ายายอยากเกิดเป็นผู้ชายไหมล่ะ บอกไม่อยากเกิดหรอกก็ว่างั้นนะอ้าวเป็นผู้ชายมันดีนะได้บวชในศาสนาด้วยพุทธธรรมปฏิบัติธรรมได้สะดวก เขาไม่มีวิธีการอยู่ในศาสนาว่าถามว่าผู้หญิงต้องการที่จะเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยทำอย่างไรมีวิธีการอยู่ แกบอกไม่เอาหรอกเป็นผู้หญิงเนี่ยดีแล้ว เป็นผู้ชายไม่ดียังไงไม่ดีผู้ชายไม่ดี ตรงไหนล่ะออกลูกไม่ได้ว่างั้นนะ <laughs> ไม่ดีตรงที่ว่าผู้ชายออกลูกไม่ได้ ก็ใครบอกผู้ชายออกลูกได้ใช่ไหมแกว่าเป็นผู้หญิงออกลูกได้ใช่ไหม แล้วก็มีลูกเอาไว้ดูแล ตัวเองในยามแก่ยามเฒ่าเนี่ยพึ่งพาอาศัยได้แต่ผู้ชายออกลูกไม่ได้มีลูกไม่ได้ก็พูดภาษาบ้านนอกบอกออกลูกไม่ได้เอาก็ไม่เถียง งั้นก็ไม่เป็นไรไม่ปรารถนาก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ยอมไหม อุตส่าห์จะแนะนำวิธีการมันนึกว่าอยากเป็นผู้ชาย เขาก็อยากเป็นผู้หญิงเหมือนกัน เพราะหนึ่งในนั้นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงก็คือว่าไม่ละคายความยินดีในอัตภาพของผู้หญิง อย่างนี้นะ ก็จะเป็นผู้หญิงนั่นแหละแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าอยากเป็นผู้ชายต้องรักษาศีลข้อกาเมด้วย แล้วก็มีความ ปรารถนาทำบุญเมื่อไหร่ก็ปรารถนาให้เป็นบุรุษ คลายความยินพอใจใน ความเป็นผู้หญิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้แลย่อมไม่เป็นที่ชอบใจของมาตุคามโดยส่วนเดียว ผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายแบบนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษผู้ประกอบด้วยองค์ห้าย่อมเป็นที่ชอบใจของมาตุคามโดยส่วนเดียวอีก คืออะไรคือหนึ่งรูปหล่ออันดับแรกนะ ผู้ชายรูปหล่อหน้าตาดี ผู้หญิงเขาก็จะมองนั่นแหละ ข้อที่สองมีโภคสมบัติ รวย ข้อที่สองนะบางทีรูปไม่หล่อก็ได้แต่ว่ารวย ก็เป็นที่หมายปองของผู้หญิง ข้อที่สามมีศีล สี่ขยันไม่เกียจค้าน ห้า ได้บุตรเพื่อเขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้แหละย่อมเป็นที่ชอบใจของมาตุคามโดยส่วนเดียว อันนี้ก็เป็นเนื้อความที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในสองสูตรคือ อมนาปสูตรแล้วก็มนาปสูตร กับภิกษุทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นเนื้อความที่พระองค์ได้ตรัสไว้เราก็ลองไป พิจารณาดูว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่แต่บางทีก็เป็นส่วนมากนะ ที่ตรัสเอาไว้เพราะว่าถ้าหากว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเหมือนกันเด๊ะ นะก็อยู่ด้วยกันได้นะไม่สวยกับไม่หล่อทั้งคู่อย่างเงี้ยไม่มีโภคสมบัติทั้งคู่ แล้วก็ทุศีลทั้งคู่เกียจค้านกันทั้งคู่อย่างนี้ก็ไป ด้วยกันได้นะ นี่ก็เป็นพระสูตรที่นำมาแสดงให้กับเราท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนากับ เราท่านทั้งหลายที่ติดตามรับฟัง ธรรมะอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอภิธรรมก็ดีในส่วนของพระสูตรหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของการเจริญกุศลธรรมวัตรสวดมนต์ในช่วงเย็นก็ดีนะก็ขอกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่เกิดจากการเจริญกุศล แต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละวันแต่ละวันก็ขอกุศลส่วนนั้นจงเป็นปัจจัยเราท่านทั้งหลาย เป็นผู้มีความสุขมีความเจริญใต้ร่มเงาของพระศาสนา แล้วก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยแก่การบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ